อุ้ยสีทอง ก็กราบสวัสดีชาวเกม Fighting Path กันด้วยนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับทุกคน Ironhigh Channel นะครับทุกคนวันนี้ผมก็ มีตู้ใหม่มาหรือเปล่าหรือเป็นกาชานะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมเพิ่งจะมาเล่นเกมนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับทุกคนผมจะลองมาสุ่มร็อบลุจจิของตัวใหม่ในวันนี้นะครับทุกคนที่เพิ่งจะเข้ามาในนี้ตอนนี้เลยนะครับทุกคนตัว เอส เอส นะครับทุกคนถ้าผมพูดชื่อเกมผิดก็กราบขอโทษคนดูด้วยนะครับทุกคนก่อนที่เราจะไปสุ่มกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ต้องสุ่มตรงไหนผมก็ยังไม่รู้เลย กดตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะครับ ผมไม่เคยสุ่มเลยนะร็อบลุจจินี่ผมไม่เคย หรือว่ากดตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึงนะครับ เออนี่เหรอ อ๋อผมเจอแล้ว ร็อบลุจจินะครับทุกคนแห่ง ซี พี ไนน์ นะครับทุกคน โอ้โหโคตรเท่ อืม เดี๋ยวผมขอดูอัตราการออกมันดูตรงไหนอ่ะ ดูตรงนี้ไม่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เน็ตผมก็ปิงไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวดูอัตราการออกนะครับโอ้โหหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทุกคนโอ้ออกง่ายอยู่นะแต่ไม่รู้ผมจะดวงดีหรือเปล่านะครับทุกคน โอเคในตู้นี้ก็น่าจะมีเพียงเพียงเท่านี้นะครับทุกคน มาผมจะลองมาสุ่มเกลือกันดีกว่าเผื่อได้นะครับผมเตรียมตั๋วมาสามสิบหกขอโทษคนดูด้วยนะที่เอามาน้อยหน่อยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองมาสุ่มครั้งละ ครั้งละหนึ่งตั๋วก่อนนะครับทุกคนมา เราจะวาดอะไรดีอะครับน้องๆ เขียนเป็นอะไรดีอะครับทุกคน เราต้องวาดเสือ นี่หูกับหัวเสือเอ้ยหูเอ้ยหน้าหูหน้าเสือนะครับทุกคนแล้วก็ ปุ๊บปุ๊บลูกตานะครับลูกตนแล้วก็ นี่ ไอ้ล็อบลุจิน้องน่ารักไหมบอกเลยผมวาดไม่ค่อยสวยด้วย โอ้ได้เกลือมาหนึ่งหนึ่งอันนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันเลยแต่ผมไม่ค่อยชอบไอ้นั่นเลยอ่ะแบบให้วาดรูปอ่ะผมขอกดข้ามเลยนะ ปั๊บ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 วาดมั่วเลยครับ เดี๋ยวรอบต่อไปผมจะลองวาดเป็นลายเซ็นดีกว่าเนาะลายเซ็นของ ของลูฟี่แล้วกันทุกคน มันต้องสุ่มไงถึงอัตราการออกได้นะครับทุกคน ผมผมเพิ่ง ปั๊บ นี่ปั๊บปาดไปหนึ่งทีปุ๊บปั๊บ มา จังหวะนี้ผมจะวาดเป็นอะไรดี เออ Ironhide แล้วกันทุกคน Ironhide I R O N H I นะครับ อันนี้ I นะครับ I G H นี่ Ironhide ต้องมาแล้ว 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 โอ้ ได้เกลืออีกแล้วอ่ะ รอบนี้เดี๋ยวผมสุ่มอีกสักอีกสามใบแล้วผมก็จะสุ่มครั้งละสิบเลยนะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันรีวิวกันยังไงรีวิวตัวนี้นะครับ ปั๊บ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 ปุ๊บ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 วาดมั่วครับทุกคนเผื่อได้ <laughs> แต่ผมว่าเกมนี้มันเป็นตู้ที่ออกยากอยู่นะสำหรับผมนะ ผมเห็นไปช่องอื่นก็ออกยากอยู่นะตู้เนี้ย รอบนี้ผมจะวาดเป็นอะไรเดีย หนึ่งพันซับนี่ครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ เฮ้ยนานเมื่อกี้เท่าไหร่นั่นอ่ะหนึ่งหมื่นบ้าหรือหนึ่งพันผมจำไม่ได้เฮ้ย โอ้ได้ชอปเปอร์มาแล้วครับทุกคน อืมชอปเปอร์แล้วว่ะ ไม่ไม่ใช่ชอปเปอร์อุซบนะครับทุกคนพูดผิดพูดผิดขอโทษคนดูด้วยนะครับทุกคนสุ่มได้ชอปเปอร์อุซบเอออุซบนะครับทุกคน rank A นะครับทุกคนเอ้ยตัว A นะครับโอ้พูดผิดอีกแล้ว โอ้ผมก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนมา เดี๋ยวเราไปเราจะสุ่มอีกรอบนึงแล้วผมก็จะมาสุ่มครั้งละห้าครั้งเลยนะครับทุกคน จังหวะนี้ผมจะวาดเป็นอะไรดีอะ วาดเสือนะมีหางหน่อยนี่ขาขาปั๊บปั๊บ ปึ๊บนี่เสือ ปุ๊บ ปั๊บนี่ ผมวาดลูกตาผิด อืมลูฟี่อ่ะตาเป็นแสงโอ้ผมก็ได้เกลือ เดี๋ยวผมขอลองใช้สูตรแบบใหม่ก่อนถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษคนดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอออกก่อนขอออกก่อน มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมแบบ ไม่กล้ากดอ่ะ <laughs> กลัวได้เกลือนะครับทุกคนเดี๋ยวเน็ตผมช้าแป๊บนึงนะครับ เออ เฮ้ยมีการให้แลกได้นั่นด้วยนะครับ ซี พี ไนน์ นะครับทุกคน ผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้นะผมเคยเล่นแล้วอะแต่ ผมลืมรหัสนะครับทุกคนผมเลยต้องสร้างรหัสใหม่ให้คนดูมาดูนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองสุ่มสิบครั้งเลยดีกว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับทุกคนเรามาดูกันนะครับทุกคนก็ช่วยกันกดไลค์ให้ผมด้วยนะถ้าผมได้ล็อบลูจี้แห่ง ซี พี ไนน์ นะครับทุกคนเอาเป็นอะไรดีอะ เออ เป็นลู ลูฟี่ใช่ไหมผมขอเขียนเป็นลูฟี่เลยแล้วกันภาษาอังกฤษ L U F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  เพราะเป็นตัวลูฟี่ไงลูฟี่เป็นคน ไอ้นั่นน่ะให้คะแนนน่ะเราต้องแบบสุ่มให้ได้อะไรแบบเนี้ย โอ้ตัว Y ผมเขียนยังไม่สวยเลยผมไปเขียนเป็นตัว V เฉย จังหวะนี้ได้มาสีม่วงเป็นตัวอะไร โอ้โหได้เกลือมาหนึ่งตัวนะครับทุกคนผมจำชื่อตัวนี้ไม่ได้นะครับทุกคนก็ขอกราบขอโทษคนดูด้วยนะครับ ต่อไปกันเลยต้องมาแล้วสีม่วง เอ้ยสีทอง เอืออุ้ยได้สโมเกอร์มาครับทุกคนต่อไปเป็นโอลูฟี่นะครับทุกคน เออได้อยู่ได้อยู่ครับทุกคน เรามาสุ่มเกลืออะไรพร้อมๆกันนะครับ ต่อไปเราจะได้อะไร โอ้ผมก็ได้เกลือนะครับ ทุกคนต่อไปกันเลย ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนผมก็มาลองดูว่าจะออกง่ายหรือเปล่านะครับทุกคนมาเราสุ่มอีกสิบตัวนะครับจังหวะนี้ลูฟี่แคะจมูกเรียบร้อยว่าจะวาดอะไรดีผมจะลองเป็นอะไรดีนะครับ ทุกคนเป็น เออ ร็อบลุจิเหรอเราต้องวาดเสือ หนึ่งเดี๋ยวผมลองวาดแบบตั้งใจละยี่สิบวิปั๊บ ลูกตาลูกตายิ้ม ปั๊บเสื้อ กางเกงเกงเสือเสือเสือหางปั๊บ ได้ได้แน่นอนบอกเลย เฮ้ย โอ้โหโอ้โห เอื้อ ไม่มีใครเกลือเหมือนผมตลอดกาลอืมผมได้เกลือที่สุดโอ้ได้ลูฟี่มาอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนโอ้ คลิปนี้ผมจะได้เหลือลูฟี่สองตัวแล้วนะทุกคนมาหน่อยยี่สีม่วงอ่ะ เอส เอส อาร์ เอส เอส นะครับทุกคน เอส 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 ต้องออกแล้วตัวสุดท้ายแล้วทุกคนสิบใบสุดท้าย ออกมาหน่อยนะร็อบลุจิแห่ง ซี พี ไนน์ นะครับทุกคนหรือตัวอะไรก็ได้เนี่ยออกมาสักตัว เอส เอส อ่ะมารอบสุดท้ายนะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนผมก็ไม่เคยสุ่มอะไรดวงดีๆเหมือนคนอื่นนะครับน้องๆเออรอบนี้เอาเป็นอะไรดีอะ เอาเป็นหนึ่ง บวก หนึ่งนะครับแล้วบอกว่าเอาเป็นเป็นสี่เลยแล้วกันมันต้องตอบเป็นสองนะครับทุกคนไอ้ จังหวะนี้ผมจะได้ไหม ต้องมาแล้ว เออโอ้สีม่วงอีกแล้วลูฟี่แน่เลยโอ้เป็นคาชิงินะครับทุกคนได้อยู่ได้อยู่ อืม ได้มาเป็น ตัวที่ผมอยากได้แรงสีม่วงแต่มันก็ไม่มานะครับ อือ อุ้ยสีทอง สีทอง โอ้โหเป็นก๊อตอุซบอีกแล้ว โอ้เป็นก๊อตอุซบก็ยังได้อยู่นะครับทุกคน ต้องมาอีกตัวหนึ่งนะต้องมาอีกตัวหนึ่งนะถ้าผมกดปั๊บต้องมานะสีทอง เฮ้ย โอ้ก็ ก็ โอ้ผมได้นะครับน้องๆทุกคนผมได้แล้วร็อบลุจิแห่ง ซี พี ไนน์ นะครับทุกคนโอ้โหท้ายคลิปแม่งโคตรลุ้นน่ะ อืมก็ไม่ค่อยอยากจะเท่าไหร่นะครับทุกคนผมคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะครับทุกคนร็อบลุจิในคลิปหน้าผมจะลองมารีวิวให้คนดูดูนะครับทุกคน โอเคผมก็ได้ดีมาหนึ่งตัวนะครับ เรามาดูตัวละครกันก่อนดีกว่า ก่อนที่เราจะมาจบคลิปกันนะครับ มันกดตรงไหนเนี่ยทีมอ่ะโอเค นี่ร็อบลุจิแห่ง ซี พี ไนน์ นะครับทุกคนก็โอเคนะครับผมก็สุ่มมาได้แล้วนะครับก็โอเคนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ